เรียนรู้คำศัพท์วันนี้นะคะ เป็นภาพ ภาพที่มีชื่อว่าปลานะคะ ครูซ้อก็อยากจะให้เด็กๆอ่านทั้ง สาม ภาษานั่นก็คือ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษและภาษามาลายูนะคะอ่าปลาสะกดด้วยปลออาปลา และภาษาอังกฤษ fish นะคะ ภาษามาลายู ikan เดี๋ยวครูซ้อขอเป็น ขอเป็นเด็กหญิงอัฟฟาบมาแล้วยังอัฟฟาบยังไม่มาใช่ไหมคะ งั้นครูซ้อขอเชิญ เด็กหญิงโซลูฟาค่ะ เด็กหญิงโซลูฟา
ค่ะ
เด็กหญิงโซลูฟา อ่านด้วยค่ะ อ่านตามครูซ้อนะคะ ภาพที่หนึ่งคือภาพอะไรเอ่ยโซลูฟา
ปลา
ปลานะคะ ปลาเป็นภาษาไทย ส่วนภาษาอังกฤษอ่านว่า
วิช
อ่ามาชาอัลลอฮ์และภาษามาลายู
อีกัน
มาชาอัลลอฮ์นะคะ ปลา โอเคเก่งมากค่ะ ต่อไป ฟิตริยะ สะกดให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะคำว่าปลา ฟิตริยะ
ปลาอาปลา
เก่งมากค่ะ ต่อไปภาษาอังกฤษ F อ่า fish อ่า
เอ ส
F I อ่า แล้วก็
เอส
อ่า แล้วก็ มาชาอัลลอฮ์อ่านว่า มาชาอัลลอฮ์เก่งมากค่ะ